สหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชน สวัสดิการช่างดีเหลือล้นของข้าราชการและลูกจ้างกรมการสหกรณ์สอพช ได้ร่วมก่อเพื่อให้แข็งแรงประสานดำเนินการตามอุดมการณ์เพื่อช่วยตนเองและช่วยเหลือกันและกันให้มีชีวิตสุขสันต์อยู่ดีกินดี อุดมการณ์สหกรณ์เรานั้นคือรวมตัวกันสมัครใจสามัคคีเป็นสมาชิกสหกรณ์ด้วยความยินดีบรรลุเป้าหมายที่มีและมีความเชื่อด้วยกัน หลักการสหกรณ์มี7ประการเป็นแนวทางที่วางมา ไม่กีดกันสังคมเชื้อชาติศาสนา ผู้แทนสมาชิกต้องเลือกเข้ามา มีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจทั่วหน้า อบรมความรู้และให้การศึกษาและอีกมากมายนานาทั้ง7หลักการให้ทุกคนทำได้ สามัคคีน้องพี่เกื้อกูลกันสืบสานอุดมการณ์สหกรณ์เรานั้น อยู่เคียงคู่สมาชิกไม่ทิ้งกันจะปลอบปลุกฝ่าฟันและสร้างสรรค์ให้ถาวรจะดูแลแก้ปัญหาทุกทางเสริมสร้างอุดมการณ์สหกรณ์พัฒนาระบบการเงินที่แน่นอนระบบบริหารบริการหลากหลาย